สวัสดีครับ
ฮัลโหล หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าการดูแลตัวเอง ดูแลเฉพาะผิวพรรณให้ดูสดใสให้ดูนวลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่เราตื่นขึ้นมาจากที่นอนแล้วเรารู้สึกสดชื่น มีพลังสมองปลอดโปร่ง คิดอะไรก็คิดออกทำอะไรก็กระฉับกระเฉง อันนี้ต่างหากคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเราหนุ่มแบบมอบนมผึ้ง 1650 ของ Oswell Life ตัวนี้ค่ะ ช่วยเติมเต็มตรงนั้นได้จริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยอัดแน่นด้วยสารสำคัญอย่าง 10 HDA ที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงทั้งผิวพรรณลดความอ่อนล้า และที่สำคัญช่วยปรับสมดุลให้กับฮอร์โมนของเราเนี่ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสมดุลมันแข็งแรงจากข้างใน มันจะส่งผลออกมาข้างนอกทั้งเรื่องของอารมณ์ ความมั่นใจและพลังบวก แล้วเมื่อเรามีแล้วเราก็พร้อมที่จะมอบพลังบวกนี้ให้กับคนรอบๆข้างเราด้วยค่ะ และถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะหนุ่มแบบลองมาแล้วมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาผลิตและนำเข้าจากออสเตรเลีย ด้วยมาตรฐานเดียวกับยาเลย มีทั้งอย.ของออสเตรเลีย อย.ของไทย และเครื่องหมายฮาลาลด้วย ครบการดูแลตัวเองด้วยนมผึ้ง 1650 ของ Oswell Life ค่ะ ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการบอกรักตัวเองได้ทุกๆวัน เริ่มง่ายๆ แค่วันละ 1 เม็ดกับนมผึ้งดีๆ แบบนี้เองค่ะ ลองแล้วจะรู้เลยว่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่ตัวเราได้จริงๆค่ะ